คุณคงกริสั่งพามิมุไปดู ทำงานให้หนูได้ไหมคะ
ได้ครับ
<laughs> นึกว่าใช่ไหมนะ
ตรงนี้เราก็เป็นกลุ่มที่มารวมกันทำงาน
อืมสวยมากเลยเล็ก
เสร็จแล้วก็มานี้ นี้ก็เป็น กำลังสาน
ๆเออเฮ้
ลายเป็น
สวย
จะเห็นว่าคนจะมี แก้วน้ำเล็กๆ
อืม
เอาไว้แตะนิ้วให้
อ่ะแห้งไม่แห้งหรือเปล่า
ให้ไม่แห้ง
น้ำ
ต้องใจเย็นๆใจร้อนไม่ได้
เออใจเย็นๆถ้า ทนใจเย็นใจเย็น
อยากลองทำไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองทำกำไลข้อมือได้
ค่ะ อืมบาย ไป